สวัสดีครับ มาพบกัน คุณป้อมบอกว่าขอความรู้ครับ ถ้าศาลตัดสินให้บริษัทแพ้ต้องจ่ายหนี้ตามธนาคารฟ้อง เจ้าหนี้จะสามารถให้จปคมาอายัดบัญชีของบริษัทที่ลูกค้าจ่ายค่าบริการให้บริษัทได้ไหม ได้ครับ คุณประดิษฐ์ผมหยุดจ่ายจำนำทะเบียนสามงวดมีจดหมายทวงหนี้เขาบอกให้เอาให้เราโอนมอบกรรมสิทธิ์ให้เขาเราควรทำอย่างไรครับ คือคุณประดิษฐ์ไปเช็คดูว่าตอนที่กู้จำนำทะเบียนรถไม่ได้โอนเล่มใช่ไหมอ่าถ้าไม่ได้โอนเล่มก็ไม่ต้องเอาไปคืนเขาหรอกครับ เรายังใช้รถได้อยู่ เพราะมันเป็นแค่สัญญากู้ อ่า มันเป็นแค่สัญญากู้ เพราะว่าคุณเซ็นโอนเล่ม เซ็นโอนลอย เขาเรียกเซ็นโอน เซ็น เซ็นโอนลอยไปนะ แต่เวลาคุณ เวลาเขาจะ อ่า จะไปเปลี่ยนกรรมสิทธิ์รถอะ มันต้องเอารถไปตรวจสภาพด้วย เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรรถคุณไม่ได้ คุณไม่ต้องจ่าย แล้วก็ไปเจอ สุดท้ายเนี่ยเขาจะฟ้องศาล ก็เป็นคดีสัญญากู้ธรรมดานี่แหละ แล้วคุณก็ไปตกลงกันที่ศาล คุณจะผ่อนกันยังไง แต่รถไม่ต้องเอาไปคืน ไม่ต้องไปให้ด้วย ใช้ต่อไป ใช้ต่อไป ตามนี้เลย บอกเลย ใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ไปเลยนะครับ นายรู้ว่า รู้ว่าเดือนต่อไปจะจ่ายไม่ไหวแล้ว ไปขอยื่นปรับโครงสร้างหนี้ได้เลยไหมครับ คือไปได้เลย แต่ว่าแบงก์มันจะรับหรือเปล่านี่ผมตอบให้ไม่ได้นะฮะ เออ แบงก์จะรับหรือเปล่าตอบให้ไม่ได้ แต่ว่าก็ไปได้เลยครับ ไปได้เลย คุณป้อมชิปปิ้ง บริษัทไม่มีทรัพย์สิน มีแต่ลูกค้าที่ยังใช้งานบริษัทอยู่ จปคจะมาอายัดบัญชีบริษัท ได้ครับ ได้ครับ คุณป้อม อายัดได้ครับ แม่รู้ว่าไปเอาสินเชื่อจำนำทะเบียนมาปิดยอดกดเงินสด หรือขอปรับโครงสร้างหนี้กับบริษัทเจ้าของบัตร เออ ผมมักจะไม่แนะนำให้ใครไปกู้เงินเพื่อมาชำระหนี้นะ มันไม่มีประโยชน์หรอก มันก็เป็นหนี้อยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเป็นหนี้ เอาง่ายๆ สมมติคุณเป็นหนี้ คุณเป็นหนี้ห้าคนคนละแสนนะ คุณเป็นหนี้ห้าคนคนละแสน แล้วคุณไปยืมคนหนึ่ง คนที่หก มาจ่ายคนที่หนึ่ง คุณก็เป็นหนี้ห้าแสนเหมือนเดิมอ่ะ ใช่ป่ะ อีกสักพักหนึ่งคุณไปยืมคนที่เจ็ดมาจ่ายคนที่สอง คุณก็เป็นหนี้ห้าแสนเหมือนเดิมอ่ะ เผลอๆคุณไปยืมมาเนี่ย คนที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ย ดอกเบี้ยมันแพงกว่าไอ้คนที่แรกๆที่คุณซื้อ คุณยิ่งโดนต้นทุนทางการเงินแพงขึ้นไปอีก ผมมักจะบอกลูกค้าเสมอว่าเวลาลูกค้าผมที่ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายที่มาหาบอกว่า เอ้ย ทำรีไฟแนนซ์ให้หน่อย นู่นนี่บอกพี่ไม่ต้องไปหรอก พี่อยู่กับแบงค์ พี่อยู่กับเจ้าหนี้เดิมไปนั่นแหละ ดีแล้ว จะไปทำไม เป็นหนี้กัน สมมุติเป็นหนี้เขาอยู่ห้าคนคนละแสน ก็เข้าไปคุยกับมันเลยดิ ห้าคนน่ะ เข้าไปคุย เราเป็นลูกหนี้เราเข้าไปคุยเลย ไม่ต้องกลัว ไปหาเลย เออ จ่ายไม่ไหวอ่ะ เออ ทำไงดี ไม่ต้องเสนอถามทำไงดี <laughs> ให้ให้เจ้าหนี้มันงงให้เจ้าหนี้มันเครียดเออผมติดคุณอยู่อะผมจ่ายไม่ไหวทำไงดีอะอ้าวทำไงดีกูก็ฟ้องมึงดิ <laughs> ฟ้องผมผมไม่มีอะไรพี่ยึดนะพี่จะทำอะไรผมอะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นหนี้เราก็แก้หนี้กับไอ้เจ้าหนี้เดิมนั่นแหละไม่ต้องไปหากระเสือกกระสนวุ่นวายชีวิตไม่ต้องไววาวุ่นเลยฮะเขาเรียกอะไรนะไอ้ไอ้ที่ชื่ออะไรนะชื่อก้าวจิรายุอย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลย <laughs> ไม่ต้องว้าวุ่นนะครับไม่ต้องว้าวุ่นเลยครับอยู่กับเจ้าหนี้เดิมนั่นแหละไปคุยกับเขาให้จบแต่ถามคนหลายคนถามคุยยังไงให้จบมีวิธีการไหมผมตอบไม่ได้หรอกว่าคุยยังไงให้จบมีวิธีการไหมต้องมาจ้างผมไปคุยอะ <laughs> ถ้าเป็นสินเชื่อธุรกิจมาจ้างผมไปคุยแต่ว่าถ้าถามว่าคุยยังไงให้จบมันตอบไม่ได้จริงๆพี่ตอบไม่ได้ไม่ได้กักข้อมูลมันตอบไม่ได้จริงๆอืมนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอยู่กับเจ้าหนี้เดิมไปแหละครับไม่ต้องไปกู้เงินใหม่มาปิดหรอกครับคุณวังกระแด้งกล่าวว่าเป็นโอเคเอาเป็นหนี้บัตรเครดิตหลายใบมีหมายบังคับคดีมาที่บ้านจดทะเบียนสมรสแต่ตอนทำบัตรลงว่าโสดเขาจะตามคู่สมรสไหมครับคืออย่างนี้อ่าต่อให้ต่อให้นะตอนนั้นคุณคุณกู้หรือทำบัตรอยู่คุณเป็นคุณโสดอยู่ยังเป็นหนุ่มโสดอยู่อะแต่ถ้าตอนเนี้ยนะคุณมีคำบังคับคดีแล้วแล้วคุณจดทะเบียนสมรสอะทรัพย์สินของแฟนคุณน่ะก็ถือเป็นสินสมรสของคุณไม่ว่าคุณจะกู้ก่อนเป็นคุณจะแต่งก่อนเป็นหนี้หรือหลังเป็นหนี้อะไรก็ตามไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าคุณมีทรัพย์สินหลังแต่งงานเกิดขึ้นมานั่นแหละต่อให้เป็นชื่อของแฟนคุณก็เหอะเช่นคุณไปซื้อบ้านหรือที่ที่ดินที่นาที่สวนที่ไร่สักอย่างเนี่ยเพราะฟังฟังจากชื่อแกแกน่าอยู่ต่างจังหวัดอะถ้าเป็นชื่อภรรยาคุณอะเจ้าหนี้มันก็ไปยึดได้นะครับเพราะถือว่าสินสมรสนะครับถือว่าเป็นสินสมรสคุณบอกว่าขอทราบเรื่องระยะเวลาเวลาหลังจากที่ศาลตัดสินให้แพ้แล้วอีกนานไหมถึงขั้นตอนก็ประมาณ สี่ถึงหก เดือนขึ้นครับประมาณนั้นครับคุณป้อมพอพิพากษาแล้วเดี๋ยวคำบังคับออกประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับคำบังคับออกเดี๋ยวเขาออกเดี๋ยวเขาออกลาดตระเวนนะจริงๆจปคมันจะไม่มาหรอกเจ้าหนี้มันจะเป็นคนนำสืบคุณเวรุลีบอกว่าชื่อกู้ร่วมกับแฟนครับแต่หย่ากันแล้วเลยอยากเอาชื่อเขาออกหลังโฉนดมีอ๋อโอเคหลังโฉนดมีชื่อสองคนเนี่ยถ้าราคาซื้อขายสองล้านเก้าเนี่ยนะครับมันก็ต้องไปดูต่อว่าถือครองมากี่ปีเออเอางี้แล้วกันแต่เอาเป็นว่าอย่างงี้หลักๆก็คือค่าโอนอ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ คุณโดนแน่ๆ สองเปอร์เซ็นต์ สองล้านเก้าคุณต้องหารสองนะเอาตีซะว่าสามล้านแล้วกันเลขกลมๆสามล้านเป็นกรรมสิทธิ์ของแฟนคุณล้านห้าถูกป่ะอ่าเป็นกรรมสิทธิ์ของแฟนคุณล้านห้า สองเปอร์เซ็นต์ ล้านห้าคือ สามหมื่น อันนี้คือค่าโอนโดนแน่ๆนะครับอ่ะสมมติถือครองมาเกินห้าปีนะครับก็ไม่โดนภาษีธุรกิจเฉพาะก็โดนอีกโดนอากรอีก ศูนย์จุดห้า นะเท่ากับโดนค่าโอน สองเปอร์เซ็นต์ อากรอีก ศูนย์จุดห้า เป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของครึ่งหนึ่งของมูลค่าก็คือสามประมาณอาตีว่าสามล้านครึ่งหนึ่งก็คือล้านห้าโดน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทส่วนภาษีภาษีรายได้เนี่ยก็คือต้องดูว่าแฟนคุณกับคุณถือครองกันมานานแค่ไหนนะภาษีรายได้ถ้าล้านกว่าบาทผมว่าก็ มันต้องดูภาษีที่ถือครองด้วยอ่ะ ผมว่าโดนประมาณ สี่ห้าหมื่น น่ะ เพราะผมไม่รู้ว่าคุณถือครองมานานแค่ไหนอ่ะ มันต้องมานั่งคำนวณอ่ะ มันต้องรู้ด้วยว่าถือครองมานานแค่ไหน แต่โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณผมว่าไม่เกิน ไม่เกิน ห้าหมื่น หรอก คุณเมย์ต้องเรียกว่าถือครอง ห้า ปีครับ ถ้าถือครอง ห้า ปีต้องบอกก่อนว่าเขานับ เขานับวันเลยนะครับ ถ้าครบ ห้า ปีเป๊ะๆเนี่ย ภาษีธุรกิจเฉพาะคุณก็ไม่ต้องเสียละนะ คุณก็เสียแค่สอง อากรสอง เอ่อ อากร ศูนย์จุดห้า ค่าโอนสอง ก็คือ สองจุดห้า ถ้าถือ ห้า ปีเนี่ยนะครับ สมมุติว่ามูลค่าบ้านคุณ สาม ล้าน หารสอง ก็คือ ล้านห้า ล้านห้า ห้า ปีก็เท่ากับ สามแสน สามแสน ต่อปี ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เท่าไหร่อะ สามแสน ห้าเปอร์เซ็นต์ กดดิ <laughs> เดี๋ยวนะ ผมเบอร์แล้วเนี่ย สามแสน ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า เอ่อ ห้าปี โดนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โดนเยอะเหมือนกันเนี่ย ภาษีอะ โดนภาษีเยอะเหมือนกันเนี่ย เออ เดี๋ยวนะไม่ใช่สิ ห้าปี เอ่อ เจ็ดแสนห้า เจ็ดแสนห้า หารห้า นี่ผมต้องนั่งคำนวณให้คุณเลยเนี่ย ต้องถามว่าผมคิดวิธีการอะไรนะ เออ เพราะผมขี้อธิบาย คุณโดนภาษีประมาณ สามหมื่น กว่าบาทอะ โดนภาษีประมาณ สามหมื่น กว่าบาท โดนค่าโอนอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ โดนประมาณ หกหมื่น น่ะ ค่าโอนค่าภาษีประมาณ หกหมื่น คุณสายพิน แล้วกรณีเชิญชวนให้สมัครบัตรจะแจกกระเป๋าเดินทางเข้าข่ายกระตุ้น นี่แหละเขาถึงบอกไง นี่คือเข้าข่ายกระตุ้นฮะ เขาจะไม่มีการโฆษณาแบบนี้อีกแล้วนะ คือโฆษณาได้แต่ยังไม่เน้นนะครับ คุณพิงพิน พินกี้เหรอ หยุดจ่ายมาแล้ว แปด เดือนค่ะ กับธนาคารสีเขียวเนี่ยโดนขายหนี้ไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ ทรัพย์สินไม่มี ขั้นตอนต่อไปคือเดี๋ยวเขาขายหนี้ไป เดี๋ยวเจ้าหนี้รายใหม่มันก็มาเล่นคุณหนักเลย ถ้าเกิดไอ้พวกขายหนี้ พวกบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่มันรับจ้างทวงหนี้ ก็ไม่ต้องทำอะไรฮะ เดี๋ยวก็สุดท้ายเขาก็ฟ้องอ่ะ พอเขาฟ้องก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณหรอก ถ้าคุณพิง พิงกี้เนี่ย พิงกี้เนี่ยเขียน น่าจะเขียนผิดนะ พิงกี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณพิงกี้เลยฮะ ถ้าคุณไม่มีทรัพย์สินเนี่ย อยู่เฉยๆ <laughs> ทน ทนแรงกดดันให้ได้เท่านั้นเอง แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณหรอก ค้างบัตรกดเงินสดมีหมายศาล เรียกไม่ไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ก็เขาก็พิพากษาตามยึดทรัพย์คุณน่ะ คุณไม่มีทรัพย์เหมือนคุณพิงกี้หรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่มีเหมือนกันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณก็หลบ หลบให้ได้ สิบ สิบปีอ่ะ อายุความ คุณอาจจะโดนแค่เต็มที่ถ้าไม่มีทรัพย์ก็คืออาจจะโดนอายัดเงิน อายัดเงินฝาก บัญชีเงินฝากออมทรัพย์อะไรอย่างงี้ ก็ไม่ต้องมี อาจจะมีแค่แค่เอาไว้ใช้จ่าย แล้วก็ถ้าจะมีเงินเก็บก็ไปเก็บในคนอื่นให้เขาเปิดบัญชีให้เราแทนก็ได้นะ เอ่อ คุณพิทัศน์บอกว่าแล้วงานประจำเงินเดือนเข้าธนาคารเขาก็รออายัดใช่ไหมครับ เงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น คือถ้าเกิดคุณพิทัศน์เงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น อายัดเงินเดือนคุณพิทัศน์ไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเขาจะอายัดบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีเงินเดือนเขาก็อายัดไม่ได้นะครับ ไม่งั้นตายเลยดิ เงินเดือนเข้าบัญชีนี้อายัดบัญชีนี้เสร็จคุณก็โดนดูดหมดคุณไม่มีเงินกินข้าวเลยสิ ขนาดเงินเดือนเขายังต้องอายัดในส่วนของคนที่เงินเดือนเกิน สองหมื่น นะเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน อายัดแค่ ห้าพัน เงินเดือน สองหมื่นแปดพัน ก็อายัดแค่ แปดพัน ถ้าคนเงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น ก็ไม่โดนอายัดเพราะว่ามันไม่พอกินพอใช้นะแล้วเขาก็จะอายัดบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีเงินเดือนไม่ได้คุณสายพินบอกว่าแล้วกรณีถ้าโดนโอนอายัด ถ้าโดนอายัดเงินเดือนจาก สี่สิบห้าเค สามารถขอความเห็นใจต้องเลี้ยงดูมารดากับคุณป้า คืออย่างนี้ <coughs> สมมุติว่าพี่สายพินไม่เรียกพี่ <laughs> เรียกคุณแล้วกันคุณสายพินมีเงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ อ่าเงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน จะโดนอายัด ในส่วนที่เกิน สองหมื่น ก็คือคุณสายพินจะโดนอายัดเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ถูกไหมครับ อ่าเราสามารถไปยื่นคำร้องเพื่อขอปรับลดตรงนี้ได้ครึ่งหนึ่ง นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ โดนอายัด สองหมื่นห้าพัน ก็ขอลดได้เหลือแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กับเจ้าพนักงานบังคับคดีได้เลย นะไปขอไปยื่นคำร้องเอาเอกสารให้เขาดูว่าเราโดนพ่อเราต้องดูแลพ่อแม่อย่างนั้นอย่างนี้เลี้ยงดูลูกอะไรอย่างนี้ นะครับคุณพ่อคุณแม่คุณป้า เอาเอกสารหลักฐานให้เจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีเขาจะลดให้ครึ่งหนึ่งจากเงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน นะโดนอายัด สองหมื่นห้าพัน เหลือให้กินใช้ สองหมื่น ก็อายัด สองหมื่นห้าพัน หักไปคือหายไปครึ่งนึงก็เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คุณก็จะได้เงินเดือน สามหมื่นสองพันห้าร้อย แล้วก็โดนอายัดไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่า สามหมื่นสองพันห้าร้อย คุณยังไม่พออีกก็ต้องไปร้องศาลนะครับก็ขึ้นอยู่กับศาลจะตัดสินอะไรยังไงต้องมีเอกสารหลักฐานไปแสดงคุณสายพินบอกขอบคุณมากนะคะคุณอูสวัสดีครับขอบคุณครับ โอเคสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ